ถังแรกผ่านไปครับ
ที่ดู
ถังแรกผ่านไปครับ
มาอีกครั้งหนึ่งไหม
เดี๋ยวค่อย
ต้องตีใส่กันมั้งมัน
ครับมาติดตามดูครับ
ต้องตี
เรือจากถัง สองร้อย ลิตรครับ
เอาเอาเบิ้ง
ไป
ต้องตีใส่กันดูสิ เอ้ไหนตรงนี้บ่
โอ้ ปาน ปานดีดไว้วะ เอ้า
ลิลูลิลูลิลู
ไป
ตัดตัวเต็มก่อนนะเนาะ
สวม เออ อึบ แรก เอ้า บานแรก
น่าจะเป็นคนหนัก ขึ้นหนักขึ้น
อีกอีก หัว เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเลยวะ เตรียมเดี๋ยววะเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอา ตัวมันตัวนึงเอาอีกตัวไม้เลย ตัวไม้หลุด เสียมเดียววะ นี่ครับ พอตัด มาแบบนี้ก็จะ ใช้ประกบ ปิดฝา ลงรอยอีหลงอีหลงเลยครับ
นี่เกี่ยวหอดบ่ได้
ฮอด
อ่าครับพอเสร็จจากขั้นตอนนี้เราก็จะเอาเรือลงไปทดลองกันนะครับ
ต่อออกอีกได้อยู่สามคน
โยกเบิ้งโยกโยกโยกว้าเอื้อได้
ว่ามันมันสินึ่งกว่าเรือนั่น
เฮ้ยบ่ว่าแล้วนี่กันคอยงัดนี่มันลึงตึงเตือดเลยเหรอนี่
ผมว่าเอาแหไปน้ำว่าจวดลงจังบาทน่ะนะเอาปลามาจี้กินเนี่ยดังไฟถ่านเลย
จะไปไกลหลายแล้วหาไม่หัก
อ๋อลองมึงค่อยเชื่อมน้ำมันละ
ไม่หักลงนั่นนี่ครับ เอาเหียบ่แล้ววะ
อ่าเสร็จจากการทดลองตัวลำเรือแล้วนะครับ
ล่ะ ให้กำลังใจ
ต่อไปก็คือการทำหัวเรือแล้วก็ อ่าท้ายเรือนะครับ
แม่น
เพื่อปิดไม่ให้กันน้ำเข้านะครับ
มันต้องเหย้ากว่านี้อีกหน่อยนึงอีกทางหนึ่งพอดี
ยังไงก็ฝากติดตาม ทีมงานของพวกผมด้วยนะครับ อ่าทีมงานหัวหมูคันโก่งนะครับ
พาสองล็อกเลย
คอยดู
พาสองล็อกก็
อ่าตอนหน้านะครับ
อืม
ว่าเรือของพวกผมจะออกมาแบบไหนนะครับ ผมขอบคุณมากครับ